โอ้เป็นลายเฮ้ย <laughs> กินน้ำไปออกหนึ่ง
เนี่ยลอยขึ้นมาครับดูหัวดีกว่า
<laughs> อะยังอ่ะ
อย่าตั้งไงอะ
ตาไงตาหนุ่ยตาไง
มองได้โอ้ย
<laughs>
ชิดขวานะครับ ลามาลามา อย่างอะ โรยไปได้อะ ไปอะ
โอ้งามงามงามมุมนี้งาม มุมนี้งามเลย
ได้บวกครับได้บวก ได้บวก ได้บวกกันหอยนึกว่าหอยคอนกว่ะ
<laughs> โหอันนี้ที่โคมันไหลครับว่าไดนะ แอบขวาเด้อ โอ้ ไอ้ยา เบรกไม่ได้
ไม่เป็นแบบนี้ไม่เลยอ่ะเขาเขาโกรธแม่คุณนกพยายามเอาเอานี้เอาหัวไปติดซ้ายซ้ายไปหัว
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเลยอ่ะ ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องฝืนมัน
ตื่นใจอยู่อ่ะ
อ่ะ ปีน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 
ย้อนกันนะ
ปีนปีนปีน จมแล้วจมแล้ว โอ้มาตุยอันนี้อย่างนี้
เอาไปเสนอ เอาไปเสนอ เนื่องจากมีการ
โอ้
ล่อง
วันฮันวันฮันอยู่
ล่องเนี้ย เป็น การส่งเสริมท่องเที่ยว
ให้
ปล่อยได้
คือ
วันนะเดียวก็
ขาปล่อยแล้วมันจะไปไม่ได้นะ
ปล่อยแล้วครับ
คือทำความสะอาด ลำน้ำในเขตเทศบาลเนาะ เอาเล็กเอาอย่างออก
โอ้ออกเด้อออกเด้อ ซี่โค
ค่าทางเสือค่าทางเสือจะไปเฮือเหมือนตอนนี้ไอ้หนุ่ยอย่างนี้ไอ้หนุ่ยไอ้เสียที่เข้าปืนมัน เฮ้ยเข้าไปเห็นหน่อยได้บรรยากาศ
<laughs> เข้าไปหน่อยอ่ะอ๋อเดี๋ยวผมถ่ายคือ
แต่ก่อนเด็กไอ้แต่ก่อนบอกโอ้โหเขาอยู่ข้างหน้าเลยนะ
ไอ้ยังก็มีกับแม่
มันยังไงเหรอ
คนนั่งหน้าเอวแข็งเหลือเกินนะ
เออแต่งตัวอ่อนด้วยกัน
มา อ่อนสุดแล้วนะ
มันต้องได้ต้องได้ทางหน้า
ผมว่าสเปคไทยนี่คือโอ๊ตเอาแบบ
ไปเอาพวกบัตบัตบัตตานเนี่ย
นี่มีกำหน่อยเหรอเนาะ
โอ้อย่างนี้ไปทะเลนี่ไม่เอาไปด้วยเนี่ย
กำเนี่ย
อืม
ขาไม่ถึงพื้นอย่างนี้นะ
โอ้ยเตี้ยหายไปอ่ะ
ไปก็ไปเลย
โอ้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 
ที่ไม่ใช่หรอ
จากจากพูดอ่ะต้นสันตานะ
ฮะ
จากพูดอ่ะ
จะพูดเนาะ โอ้แม่บะหมี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำอบต
ขอน้ำปลายังไม่ใส่นะครับโอ้ยบอกกินแล้ว
อ๋อขาว
ครับ
ทุกฝรั่งล่องเนอะหานมมาก็
ผมว่าการไม่ต้องห่วงยางเฮ้ยอย่าไม่ต้องเลี้ยวดีนะปล่อยมันลอยนะ
เอาห่วงยางมากันเด้อ
ฝรั่งนี่เขามาขึ้นไหนนี่
ที่สะพานเนี่ยครับ
ห่วงยางเจ็บจ้ากันนะ ห่วงยางอ่ะ
แล้วเขาไปปล่อยตัวนะ
มันไปโดย ไม่ต้องบังคับนะห่วงยางอ่ะ
อืม เจ็บจ้ากัน
อืม
มันเป็นแน่นะ
เอาเอาไม้ตัวกัน
ไปหน่อยนึง
อืม ผูกยายเนี่ยสามอันกันนะ
ตามมันที่ไหนเนี่ย ตามคนได้ก่อน
ไปขวาก็ไปซ้าย
ไปขวาไปซ้ายครับ
ซ้ายนำไปขวานำเที่ยว
ผมว่า
เอาขวาวะ
แล้ว แล้วแต่ท่านนะครับท่านจะไปทางไหนครับ โอ้สามคนมันเดี๋ยวเฮ้ยมาทางเพว่ะเฮ้ย
เอาขวาวะ
ไปทางไหนครับ
ไปทางเพไปทางเพ
ตรงไหมเนาะ
ตรงไปเพโอ้น้ำพุไหวเนอะไอ้หนุ่ยจะไปไปเด้อจะไปหายจะไปหายเด้อพูดน่ะ
โอ้
เอ๊ะลองดูกัน
เออว่าลองดูกัน
มันบัดมันมาได้
อ่ะ
ดูใครจะไปถึงก่อนกัน
มันมาได้จะไปไปจะไปไปพูดน่ะ
ลองลองดู
อ่า
จะ
โอ้เอาแต่อ่ะ
ไปอยู่ หายได้หายว่านะเบ้ยเดี๋ยวว่าไปตัวกัน
แต่สองมันนี่นะ
ดอนกัน
เดี๋ยวป้ากันปิ้นเนอะ อย่างนั้นอ่ะ เบียร์เรียบร้อยแล้วเบียร์
ถ่ายรูปปุ๊บ
โอ้โห ขากดไปแล้ว กดไปแล้ว เหมือนตอนได้ถ่ายรูปสักกำ
เนี่ยรอถ่ายเขาโคตรนะเนี่ย
ซ้ำออกยากเห็นนะอันห้อมมันอ่ะที่น้ำวนอ่ะออกยากขนาดอ่ะ
เดี๋ยวนะ การที่วิวนี่งานเนี่ยนะ
นี่ สองคนด้วยนะ
นี่ผมมัดไม่ยิน เอาเอา
เนี่ย
เอาใครมาใครมา ยกใครมาให้
หมอ หมอมามึงเลย
ใครใครนะ
อึบช
เนี่ยเฮงเดีย
ู
เบาไง
ฮู้
แต่มันไปมีวังน้ำบนน่ะ
ที่ไหนครับอ่ะไปหมุนน้ำเขาอ่ะ
เนี่ย
ออกยากนะ
ฟังเด้อฟังเสียงเด้อ
เอาพายคัดไว้อืมวางไว้วางไว้ โอ้
เก็บโทรศัพท์ไอ้อย่างบุ๊บบับบุ๊บบับ
โอ้งามเลย
ไม่ที่ไหนนี่ อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย
ม่วนเหรอ
มันเนี่ยใด
กำเล็บหูแก้วได้
ไม่ไป
เจ็ด
อ๋อได้นะมันม่วนนะ
เออ
ไปจับหินมาหมดแล้ว
ปลาเขาไปเชือดอะม่วนอะไร
ยืนยืนมาได้ ยืนมาได้กะยืนอยู่ก้นจิกะ
ยังไม่รู้แล้วหมวกตัวเก่ารถเนี่ย
เนี่ย
พายมามันมาเจอหมวก
หมวกของนกว่ะ